หมู่บ้านรักษาศีล 5 โครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา เมืองแห่งทะเลภูเขา สุดหนาวในสยาม ดอกไม้งามสามฤดู ถิ่นที่อยู่อริยสงฆ์ มั่นคงความสะอาด ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ชุมชนหนองผักก้าม ตำบลกุดป่อง อำเภอเมืองเลย จังหวัดเลย หมวดที่ 1 ข้อมูลพื้นฐานหมู่บ้านชุมชนหนองผักก้าม ประชากรชายจำนวน 996 คน ประชากรหญิงจำนวน 1,045 คน รวมทั้งสิ้นจำนวน 2,045 คน จำนวนครัวเรือนจำนวน 830 หลัง ประธานชุมชน คุ้มโรงเรียนเทศบาล 5 บ้านหนองผักก้าม นายสมศักดิ์ธงดาชัย วัดประจำบ้าน วัดสุธรรมิการาม เจ้าอาวาสรูปปัจจุบัน พระครูปริยัติสาธร ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเลย นายวิชัย ทิพรักษ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาล 5 หนองผักก้าม นายสุชาติอาจศัตรู ประวัติความเป็นมาของชุมชนหนองผักก้าม ที่ตั้งของหมู่บ้านเป็นพื้นที่ราบลุ่ม และมีหนองน้ำธรรมชาติอยู่กลางหมู่บ้าน มีผักก้ามขึ้นหนาแน่น จนสามารถเดินบนหนองน้ำได้ จึงตั้งชื่อหมู่บ้านตามลักษณะที่ตั้ง คือมีหนองน้ำและมีผักก้าม รวมแล้วชื่อบ้านหนองผักก้ามมาจนถึงปัจจุบัน โดยปัจจุบันมีวัดธรรมยุต1วัด โบสถ์โรมันคาทอลิก1แห่ง โรงเรียนมหาไถ่เลย1แห่ง โรงเรียนหทัยคริสเตียน1แห่ง โรงเรียนเทศบาล 5 บ้านหนองผักก้าม และสำนักงานสรรพสามิตพื้นที่จังหวัดเลย1แห่ง หมู่บ้านหนองผักก้ามประกาศจัดตั้งเป็นชุมชนเมื่อวันที่ 13 พฤษภาคม พุทธศักราช 2559 วัดสุธรรมิการาม เลขที่ 43/4 ตั้งอยู่ที่ชุมชนหนองผักก้าม ตำบลกุดป่อง อำเภอเมืองเลย จังหวัดเลย มีพื้นที่ 25 ไร่ เริ่มสร้างเมื่อพุทธศักราช 2474 ตั้งวัดเมื่อพุทธศักราช 2477 โดยมีเจ้าอาวาสรูปแรก หลวงปู่ซามาอาจุโต มีพระครูปริยัติสาธร เจ้าคณะอำเภอเมืองเลยเป็นเจ้าอาวาสรูปปัจจุบัน เสนาสนะภายในวัด ประกอบด้วยโบสถ์หนึ่งหลัง ศาลาการประเรียนหนึ่งหลัง หอระฆังหนึ่งหลัง เมรุและศาลาบำเพ็ญกุศลหนึ่งหลัง กุฏิสงฆ์15 หลัง ห้องน้ำสาธารณะจำนวน 15 ห้อง มีโรงเรียนผู้สูงอายุจังหวัดเลยจำนวนหนึ่งหลัง โครงการกิจกรรมที่หมู่บ้านและชุมชนดำเนินการ โครงการพัฒนาหมู่บ้านชุมชนเข้มแข็งเอาชนะยาเสพติดอย่างยั่งยืนประจำปีงบประมาณ 2565 โครงการหมู่บ้านชุมชนช่อสะอาด ความสุจริตโปร่งใส โครงการเศรษฐกิจพอเพียงประจำปี 2565 นางสายสมรธงดาชัย ปราชญ์ด้านการเกษตร โครงการหมู่บ้านวัฒนธรรม และโครงการอื่นๆอีกมากมายจำนวนทั้งหมด 11 โครงการ รางวัลเกียรติยศที่หมู่บ้านได้รับในรอบ 3 ปี เกียรติบัตรชุมชนคุณธรรมบ้านหนองผักก้าม วัดสุธรรมิการาม เป็นชุมชนคุณธรรมประจำปีงบประมาณ 2562 เกียรติบัตรชุมชนคุณธรรมบ้านหนองผักก้าม วัดสุธรรมิการาม เป็นระดับคุณธรรมประจำปีงบประมาณ 2564 รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 ชมรม To be Number One ชุมชนหนองผักก้ามเทศบาลเมืองเลย ประจำปี 2564 หมวดที่ 2 กิจกรรมส่งเสริมการรักษาศีลห้าของหมู่บ้าน เบญจศีลเบญจธรรม กิจกรรมการรักษาศีลข้อที่ 1 การกำหนดเขตอภัยทาน วัดและหมู่บ้าน กิจกรรมคุ้มครองสิทธิเด็กและสตรี กิจกรรมนั่งสมาธิเจริญจิตภาวนา อุบาสก อุบาสิกา นั่งสมาธิเจริญจิตภาวนา ณ วัดสุธรรมิการาม กิจกรรมปล่อยนก ปล่อยปลา ไถ่โคกระบือ กิจกรรมการรักษาศีลข้อที่ 2 การตั้งกฎระเบียบในการป้องกันและแก้ไขปัญหาการลักขโมย กิจกรรมส่งเสริมความสุจริตโปร่งใสของหมู่บ้าน กิจกรรมส่งเสริมสัมมาอาชีพ การตั้งกองทุนการเงิน สวัสดิการเพื่อช่วยเหลือประชาชน กิจกรรมการรักษาศีลข้อที่ 3 กิจกรรมป้องกันความรุนแรงของครอบครัว กิจกรรมครอบครัวสัมพันธ์ กิจกรรมปฏิบัติธรรมของครอบครัวและชุมชน กิจกรรมการรักษาศีลข้อที่ 4 กิจกรรมป้องกันการทะเลาะวิวาทและความแตกแยก กิจกรรมการส่งเสริมการรักษามารยาทในการพูดในชุมชนและใช้สื่อที่เหมาะสม กิจกรรมปฏิญาณตนเป็นคนดีของสังคม กิจกรรมส่งเสริมความยุติธรรมชุมชน มีศูนย์ยุติธรรมชุมชน กรรมการรักษาศีลข้อที่ 5 ลานกิจกรรม กีฬาในชุมชน กีฬามวยไทย กิจกรรมตั้งจิตอธิษฐานปฏิญาณตนงดเหล้าเข้าพรรษา กิจกรรมเจริญจิตตภาวนาในวันพระ กิจกรรมส่งเสริมการมีสติในการครองตนของวัดและชุมชน หมวดที่ 3 กิจกรรมส่งเสริมวิถีธรรมชาวพุทธ กิจกรรมส่งเสริมประเพณีวัฒนธรรมทางพระพุทธศาสนา การจัดกิจกรรมทำบุญตักบาตรประจำวันพระ วันเสาร์ วันอาทิตย์ กิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา กิจกรรมประเพณี วัฒนธรรม ภูมิปัญญาท้องถิ่น กิจกรรมการทำบุญกลางบ้าน บุญซัมฮะ เพื่อให้หมู่บ้านอยู่เย็นเป็นสุข ไม่มีเหตุร้ายภายในหมู่บ้าน ณ ชุมชนหนองผักก้าม ปราชญ์ท้องถิ่นหรือบุคคลตัวอย่างของหมู่บ้านจำนวน 9 ท่าน 1. นางสายสมรธงดาชัย ปราชญ์ด้านการเกษตร ด้านการแปรรูปสมุนไพร น้ำยาล้างจาน สบู่สมุนไพร 2. นางทองดีสุพรหมอินทร์ ปราชญ์ด้านการทำพรมเช็ดเท้า ทำตุงประดับ สานตะกร้าจากเส้นพลาสติก 3. นางสาวสุนันทาศิลาลักษณ์ ปราชญ์ด้านการทำพรมเช็ดเท้า ทำตุงประดับ สานตะกร้าจากเส้นพลาสติก 4. นางสาวบุญเลิมอ้วนนวล ปราชญ์ด้านการทำไม้ถูพื้น 5. นายอุทิศชูประเสริฐ ปราชญ์ด้านการทำไม้กวาดดอกหญ้า 6. นางสาวสายสมรสุพรหมอินทร์ ปราชญ์ด้านการทำตุงประดับ 7. นางประนอมสิริล่า 8. นางสากลแพงงา 9. นางวราพรทาบุตร ปราชญ์ด้านการสานตะกร้าจากเส้นพลาสติก หมวดที่ 4 กิจกรรมการบูรณาการกิจการคณะสงฆ์และพัฒนาเชิงพื้นที่ 1. กิจกรรมส่งเสริมการศึกษาและการเรียนรู้ของหมู่บ้าน การให้ทุนและพัฒนาการศึกษาของเด็กและเยาวชน ระดับอนุบาลถึงระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย การตั้งศูนย์เรียนรู้ชุมชน พิพิธภัณฑ์ชุมชน สวนพอเพียงไทยเลย โดยนางสายสมรธงดาชัย ศูนย์การเรียนรู้ชุมชนตำบลเมือง โดยนางคณิษฐาผาพิมพ์ 2. กิจกรรมส่งเสริมสุขภาพของหมู่บ้าน อสม. โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล กิจกรรมการดูแลสุขภาวะของผู้สูงอายุ โรงเรียนผู้สูงอายุ การตรวจสุขภาวะผู้สูงอายุ ชุมชนหนองผักก้าม 3. กิจกรรมส่งเสริมการจัดการสิ่งแวดล้อมของหมู่บ้านชุมชน การจัดการขยะสิ่งแวดล้อม การจัดกิจกรรมการคัดแยกขยะ การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กิจกรรมการพัฒนาสิ่งแวดล้อมในชุมชนรอบหนองน้ำ การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ โดยร่วมกันปลูกป่า ต้นสัก แคป่า และต้นประดู่จำนวน 200 ต้นในพื้นที่ชุมชนป่าเลิงใหญ่ 4. การบูรณาการกิจการคณะสงฆ์และการส่งเสริมสร้างเครือข่ายในการพัฒนาหมู่บ้านในพื้นที่ การส่งเสริมการอยู่ร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรม กิจการช่วยเหลือแก่คนพิการ ผู้ยากไร้ ผู้ป่วยติดเตียง การมีส่วนร่วมของพระสงฆ์ ผู้นำชุมชนในการพัฒนาพื้นที่คณะสงฆ์จังหวัดเลย
พระราชวชิรสุทธี เจ้าอาวาสวัดศรีสุทธาวาสพระอารามหลวง และเจ้าคณะจังหวัดเลยธรรมยุต
และพระครูปริยัติสาธร เจ้าอาวาสวัดสุธรรมิการาม บ้านหนองผักก้าม ร่วมกับมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย วิทยาเขตศรีล้านช้าง จังหวัดเลย มอบข้าวสารอาหารแห้งให้กับราษฎรที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม กิจกรรมพัฒนาปรับปรุง บำรุงพระพุทธศาสนา ต่อเติมศาลาการประเรียน วัดสุธรรมิการาม จัดกิจกรรมวันแม่แห่งชาติ มอบเกียรติบัตรให้กับคุณแม่ดีเด่น และลูกกตัญญูดีเด่น กิจกรรมพิธีการรับเงินขวัญถุงพระราชทาน เงินกองทุนแม่ของแผ่นดิน เข้าในชุมชนเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด
ทุกท่านสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารของชุมชนหนองผักก้ามของเราได้ โดยสแกน QR Code ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ